ว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีนะคะ ออเดอร์ของคุณแม่ข้าวฟ่างนะคะท่านเมตตานะคะ ส่งมอบกล้วยมาให้คุณตานะคะค่ะสิบถุงนะคะวันนี้สุก
อันนี้กล้วยสุกแล้วจ้า
สุกสามถุงนะคะคุณแม่จ๋าค่ะ
กล้วยสุกแล้ว
กล้วยสุกแล้วค่ะป้อนให้คุณตาสามถุงนะคะคุณแม่ค่ะที่เหลือก็จะทยอยป้อนให้นะคะ กราบขอบพระคุณ
ให้แต่เช้าเลยนะครับ
คุณแม่ข้าวฟ่างเป็นอย่างสูงค่ะที่ท่านเมตตานะคะ
ให้แต่เช้าเลยนะ
ให้แต่เช้าเลยค่ะคุณแม่จ๋าวันนี้นะคะกราบขอบพระคุณนะคะ
เมื่อวาน
คุณแม่ข้าวฟ่างนะคะ ขอให้คุณแม่และครอบครัวจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมดังใจปรารถนาทุกประการนะคะคุณแม่จ๋า การงานเจริญรุ่งเรืองนะคะ ก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะร่ำร่ำรวยรวยเงินทองพันเท่าทวีคูณนะคะคุณแม่จ๋า กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ คุณแม่ทำธุรกิจการงานอันใดค่ะก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ ก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะเมื่อวานก็ฝนตกค่ะคุณแม่ค่ะฝนตกค่ะ ฝนตกหนักเลยค่ะเมื่อวานค่ะกราบขอบพระคุณนะคะ ที่เมตตาค่ะพลายตาคำนะคะ สุกแล้วคุณแม่สามถุงนะคะบีให้คุณตาก่อนนะคะ หักเป็นชิ้นๆก่อนค่ะถึงจะทานได้นะคะ คุณตากับพือหูใหญ่เลยนะคะดีใจนะคะวันนี้ค่ะ ได้ทานกล้วยแต่เช้าเลยค่ะคุณแม่ ข้าวฟ่างท่านเมตตานะคะ
เต็มกระมังใหญ่เลย
เต็มกระมังเลยตานะคะได้ทานเยอะวันนี้นะคะ
ให้ตอนเช้าให้แต่เช้าเลยจ้า
วันนี้คุณตาได้ทานกล้วยแต่เช้าเลยค่ะนี่
แต่งหน้าอาบน้ำให้
โยกรอแล้วตานะคะอยากทานกล้วยแล้วนะคะทุกวัน ให้ทานยากไม่ทานนะคะเราทานแต่กล้วยอย่างเดียวเลยค่ะ สาธุสาธุบุญกับคุณแม่ข้าวฟ่างด้วยสวัสดีคุณแม่ข้าวฟ่างก่อนตาสวัสดีครับ
สวัสดีครับเร็ว
สาธุสาธุบุญด้วยนะคะคุณแม่จ๋าค่ะกราบขอบพระคุณคุณแม่ข้าวฟ่างเป็นอย่างสูงนะคะป้อนให้แล้วนะคะคุณแม่จ๋าค่ะเหลืออีกเจ็ดถุงนะคะแม่ควานจะทยอยป้อนให้นะคะ กราบขอบพระคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณคุณแม่ข้าวฟ่างนะครับเป็นอย่างสูงนะครับที่เมตตานะครับส่งกล้วยมาให้คุณตานะครับพ่อควานป้อนให้แล้วนะครับ ได้มาสิบถุงนะครับคุณแม่ ยังยังไม่สุกนะครับก็สุกสามถุงนะครับเลือกเลือกถุงไหนสุกให้กินก่อนนะครับ ก็จะให้ตอนเช้าเลยนะครับวันนี้อากาศครึ้มๆนะครับ วันนี้ครึ้มๆมีเมฆมากนะครับ หมู่บ้านช้างนะครับวันนี้ครึ้มๆนะครับ อันนี้เป็นหญ้าของเขานะครับหญ้า ที่เตรียมไว้ให้คุณตานะครับทุกวันนะครับเป็นหญ้าอ่อนๆเลยนะครับนี่ เขียวๆเลยนะครับ ให้กิน เศษหญ้าจะเหลืออย่างนี้นะครับเขาจะลอก ลอกกินใบนะครับลอกเหลือลำต้นนะครับลำต้นอย่างนี้ครับ ขอบคุณคุณแม่ข้าวฟ่างด้วยนะครับที่ท่านเมตตา ส่งผลไม้นะครับส่งกล้วยนะครับกล้วยหวานๆมาให้คุณตานะครับ สาธุบุญกับคุณแม่ด้วยนะครับขอให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรงนะครับ เจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงานนะครับดู กลางวันนะครับบรรยากาศบ้านคุณตานะครับ ดูกลางวันนะครับโดยโดยรอบนะครับรอบบ้านนะครับ จะปลูกต้นมะพร้าวด้วยนะครับมะพร้าวไว้ให้ ไว้เป็นร่มเงานะครับแต่ก่อนก็กินทางมะพร้าวได้สบายเลยนะครับเดี๋ยวนี้ก็ กินลำบากนะครับคุณแม่เขาจะกินยากหน่อยนะครับอายุเขาเยอะนะครับ สังเกตนะครับคุณตา ช้านะครับ ค่อยๆไปนะครับ ดูคุณตาทานนะครับ หยิบทีละลูกสองลูกดังนี้นะครับ กินเป็นหวีไม่ค่อยได้เลยนะครับเดี๋ยวนี้กินเป็นหวีกลัวจะไม่ย่อยนะครับ กลัวจะย่อยแยะย่อยลำบากนะครับอาจจะทำท้องอืดได้ง่ายนะครับกินเป็นหวีนะครับ ฟันไม่ค่อยดีแล้วนะครับเคี้ยวไม่ค่อยละเอียดนะครับ บรรยากาศกลางวันนะครับ ตอนเช้าประมาณเก้าโมงนะครับอยู่นี่ เก้าโมงนะครับที่บ้านคุณตานะครับ อาบน้ำให้แต่เช้าเลยนะครับเมื่อวานเล่นเล่นโคลนนะครับฝนตกก็เล่นโคลน เลอะหมดนะครับ ยังมีคราบโคลนอยู่นะครับล้างได้ไม่สะอาดนะครับก็ เป็นชั่วโมงนะครับล้างเป็นชั่วโมง อาบให้น้ำเป็นชั่วโมงเลยนะครับ ได้กินกินกล้วยแต่เช้าเลยนะครับวันนี้นะครับ ดูว่าได้กินกล้วยก็สบายเลยนะครับคุณตา ค่อยๆไปอย่างนี้นะครับเขากินแบบนี้ทุกวันเลยนะครับ จะค่อยๆไปของเขานะครับ เขาจะเลือกหยิบทีละชิ้นสองชิ้นไปเรื่อยนะครับ เมื่อวานฝนตกหนักเลยนะครับ วันนี้ วันนี้ไม่ วันนี้ครึ้มๆนะครับวันนี้ครึ้มๆตั้งแต่เช้านะครับ สลับกับแดดออกนะครับอากาศครึ้มๆนะครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่นะครับวันนี้นะครับ กินแบบนี้นะครับกิน ทุกวันเขาจะกินแบบนี้นะครับเขาก็ไปเรื่อยๆครับ ช้างอายุเยอะๆนะครับจะทานอาหารได้ไม่ไหวนะครับเพราะว่า สุขภาพฟันเขาไม่ค่อยดีนะครับ อย่างคุณตาก็กินพวกอาหารที่เป็นผลไม้นะครับที่ย่อยง่ายๆกินได้นะครับ เป็นสับปะรดนะครับสับปะรดสุก กินได้นะครับแต่แต่ต้องผ่าให้นะครับต้อง ต้องผ่าชิ้นเล็กหน่อยนะครับ อย่างลูกหนึ่งต้องผ่าเป็นสี่ชิ้นอย่างนี้กินได้นะครับสี่ได้ เป็นพวกแตงแตงกวาแตงโมกินได้นะครับ ถ้าเป็นหญ้าอ่อนนะครับหญ้าอ่อนต้องต้องให้ในจำนวนที่ จำกัดต้องเว้นระยะในแต่ละวันด้วยนะครับ ก็ให้ที่รวดเดียวเยอะไม่ได้นะครับเพราะว่าบางทีเขารีบนะครับเขากินเข้าไปเขาเคี้ยวไม่ละเอียดนะครับ หญ้าอ่อนเขาจะกินง่ายนะครับเขาถ้ากินรีบๆไปบางทีเขาก็เคี้ยวไม่ละเอียดนะครับเขาไปอัดกันเยอะก็จะอืดเหมือนกันนะครับท้องอืดได้เหมือนกัน ต้องต้องให้ทีละนิดนะครับ แต่ให้ทั้งวันนะครับทีละนิดทีละนิดไปเรื่อยๆนะครับ ต้องสลับอาหารอย่างอื่นบ้างนะครับ แบ่งสลับเป็นพวกหญ้าพวกอย่างอื่นบ้างนะครับ เป็นใบไม้นะครับพวกตัดตัดใบไม้ใบอะไรให้กินนะครับเป็นใบไผ่พวกนี้นะครับ บางวันก็จะพาเดินกินใบไผ่นะครับ วันไหนอากาศไม่ร้อนจะพาไปกินใบไผ่ยอดไผ่นะครับ ขอบคุณคุณแม่ข้าวฟ่างด้วยนะครับที่ท่านเมตตานะครับ ส่งกล้วยมาให้คุณตานะครับวันนี้ได้กินสามถุงนะครับคุณตานะครับ สุกสามถุงนะครับอีก อีกเจ็ดถุงยังออกเขียวๆหน่อยนะครับคุณแม่นะครับ น่าจะ น่าจะสุกไม่พรุ่งนี้ก็มะรืนนะครับประมาณนี้นะครับ เมื่อพรุ่งนี้น่าจะสุกบ้างนะครับพอได้กินบ้างนะครับ ก็อย่างนี้ก็ดีนะครับดีไปอย่างนะครับเพราะว่าถ้าส่งแต่สุกมาอย่างเดียว กินไม่ทันนะครับคุณตากินไม่ทันนะครับ สิบถุงนี่กินไม่หมดนะครับวันหนึ่ง กินไม่หมดเลยนะครับเหลือนะครับเหลือ ถ้าว่าสิบถุงเหลือครับ อ่าสองสามวันนั่นแหละครับจะหมดครับสิบถุง เพราะว่าให้ให้ทีเดียวเขาก็กินได้จำนวนที่เขาแค่เขากินได้แค่นั้นครับ ให้ครั้งหนึ่งก็กินได้อย่างมากก็สามสิบหวีนะครับ ก็จะหยุดกินเลย ต้องรอรอให้มันย่อยก่อน รอย่อยไม่งั้นก็ช่วงบ่ายช่วงค่ำช่วงมืดหรือว่าตอนเช้าอีกวันหนึ่ง ให้อีกสามสิบหวีอย่างนี้นะครับ ถ้าให้รวดเดียวเยอะๆก็เขาก็จะ ย่อยไม่ทันนะครับ ถ้าให้ทีละสิบหวีเช้าสิบเที่ยงสิบเย็นสิบก็ได้นะครับอย่างนี้ก็ก็ดีเหมือนกันครับ เขาจะย่อยทันนะครับแบบนี้นะครับ ไม่เหมือนวัยรุ่นนะครับวัยรุ่นเขากินรวดเดียวห้าสิบหกสิบวิสบายนะครับ คุณตาเขากินได้ที่จำนวนจำกัดนะครับ เกินกว่านั้นก็ไม่กินนะครับ ทุกวันก็อย่างน้อยก็สามสิบหวีนะครับ ได้ได้เต็มที่นะครับสามสิบ สามสิบกว่าๆบ้างนะครับเป็นบางวันนะครับ ขอบคุณคุณแม่ข้าวฟ่างด้วยครับที่ท่านเมตตานะครับสาธุบุญด้วยนะครับขอให้คุณแม่ สุขภาพแข็งแรงนะครับปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับ เจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงานนะครับประสบความสำเร็จทุกอย่างนะครับ ทุกประการนะครับทานหมดหรือยังนะครับดูคุณตาทานก่อนนะครับ เพิ่งจะได้ครึ่งหนึ่งนะครับ <laughs> เพิ่งได้ครึ่งนะครับ ใช้เวลานานนะครับคุณแม่ครับการละมึงมังหนึ่งก็หลายสิบนาทีอยู่นะครับ ขอบคุณคุณแม่ข้าวฟ่างด้วยนะครับพ่อควานขอจบ คลิปเพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีผู้รับชมทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณคุณแม่ข้าวฟ่างเป็นอย่างสูงนะครับที่ท่านเมตตานะครับ